เนี้ยพี่หนึ่งโอ้ยซื้อมาตั้ง20 ปีแล้วเป็นกระดาษสมัยก่อนกระดาษมกุฎอินเดียเขาจะเป็นกระดาษแข็งสีทองใช่ไหมแล้วไฟใช้กระจกปักอะใช้กระจกมันทำเป็นเพชรอะ
โอ้โหพี่โยมพี่หนึ่ง
อ๋อ
รู้เลยอ่ะไม่ใช่เรารุ่นเดอะนะ เขาบอกว่าเป็นกระดาษสีทองกระจกปักนี่คือรู้เลยว่าแบบว่ารุ่นแบบ
เดี๋ยวจะถ่าย
รุ่นมหาเทวีเจ้าอ่ะ
เดี๋ยวจะถ่ายเดี๋ยวจะถ่ายน้องซันดู น้องซันบอกใครมีเครื่องประดับมั้งหนูจะเอาไหมหนูเดี๋ยวพี่เอามงกุฎให้น้องซันน้องซันมันเก่งมันไป adapt เอง
คือโยมพี่ซันที่โยมพี่หนึ่งพูดมารู้เลยว่ารุ่นไหนรุ่นพระมหาเทวีเจ้าอ่ะ
เดี๋ยวจะส่งไหม ติดกระจกอะกระดาษแข็งติดกระจกซื้อวัดราชนัดดา
กระดาษทองเนี่ยนะกระดาษทองติดกระจกนะ
เออกระดาษทอง พี่หนึ่งซื้อวัดราชนัดดามาประมาณเท่าไหร่วะตอนนั้นมัน2,500มั้ง เมื่อ 10 ปีที่แล้วนะโธ10
คือ
หรือ 15 ปีแล้วนะ
รุ่นแบบเก่ามา
วัดราชนัดดาที่เป็นทรงสไตล์แขกเลยพี่หนึ่งซื้อมาวัดราชนัดดา
กเป็นแบบ ไอ้เครื่องประดับ แบบไทยก๊อปปี้อินเดียก๊อปเกรดเออ่ะ
เออนั่นแหละก๊อปเกรดเอเลยได้เดี๋ยวจะส่งไอ้น้องซันไปเพราะพี่หนึ่งไม่ได้ใช้ไม่เคยใช้เลยซื้อมาตั้งนานแล้วซื้อเก็บใส่ตู้ไว้ไม่ได้ใช้เลย ไม่ได้รู้ใส่ไปไหน
สมัยก่อนเราบอกว่า สมัยก่อนเจองูกับเจอแขกให้ตีงูก่อนแล้วก็โยนใส่แขก
ตีแขก ใช่ไหม
เออตีงูแล้วโยนใส่แขกใช่สมัยก่อนจะว่างั้น
ไม่ ใช่ตีแขกเจองูกับตีแขกเจองูกับตีแขกตีอะไรก่อนถ้าถามคนสมัยก่อนเขาบอกว่าให้ตีงูแล้วก็ตีงูแล้วโยนใส่แขก
ตีงูแล้วก็โยนงูใส่แขก
ใช่ไหม
รู้สึกว่าตะเกียงนี้จะเครื่องประดับอลังกว่านะ
ไม่ใช่ให้ตีแขกก่อนนะตีงูแล้วเอางูอะโยนใส่แขก
แต่เปิดอีกอะไร
แต่ทุกวันนี้แขกบอกว่า แต่ทุกวันนี้แขกบอกว่าอะไรนะถ้าเจอคนไทย กับเจองูเจอใครตีใครก่อนตีอีซันก่อนเพราะว่าอีซันก็
มันตีคนไทยก่อนเลย
อินเดียเก่ง อีซันก็ของเก่งแขกก็
เนี่ยสวยน้องซัน พี่หนึ่งอะเป็นคนที่ชอบใส่เครื่องประดับแม่เยอะๆชอบใส่เยอะๆแล้วสวย
อย่างนั้นโยมพี่หนึ่งต้องจัดกาวาซัมเยอะๆ เป็นไงล่ะชอบถมเครื่องประดับจัดกาวาซัมเลยอันเดียวจุกเลย
ชอบ ชอบมากซื้อไว้เต็มเลยนะพี่หนึ่งอะชอบ